สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณ Kru' Maprang อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณ Kru' Maprang นะคะ อยากชวนน้องๆหนูๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวมหัศจรรย์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือประโยชน์ของข้าวค่ะ น้องๆหนูๆรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าข้าวนั้นมีหลายชนิดมาก แต่ว่าข้าวแต่ละชนิดนั้นมีประโยชน์เหมือนกันไหมนะแล้วมีประโยชน์อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
1. ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย 2. ช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย 3. ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส เนื่องจากว่าข้าวมีวิตามินอี 4. ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ น้องๆหนูๆรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่า ข้าวนั้นมีประโยชน์แค่ไหน แล้วก็มีประโยชน์เท่าไหร่ เก่งมากเลยค่ะ ข้าวนั้นนะคะมีประโยชน์มากๆเลย อย่าลืมทานข้าวกันทุกวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kru' Maprang ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย